อาจจะไม่ได้สะท้อนภาพทั้งหมดนะครับ แต่ลุงแมวคิดว่าเผื่อใครอยากจะประหยัดนะ ไม่อยากซื้อเกมเยอะเนาะ สมมติว่าเราซื้อเกมที่ราคาสูงสักเกมหนึ่งนะครับ แล้วก็ระหว่างนั้นน่ะเรานี่ไงซื้อแบบนี้เนาะ ซื้อพวกนี้มาเล่นนะครับ ก็คือเป็นสมาชิก ตัว Nintendo Switch Online เอาแบบ Expansion Pack แบบนี้เลยนะ ก็ปีหนึ่งนะครับ ก็ประมาณ พันห้าร้อย ถึง พันแปดร้อย นะ แต่ว่ามันก็จะมีคอนเทนต์ให้เราเล่นนะครับ มีเกมให้เราเล่นอยู่เยอะมากเหมือนกันนะ นี่ Nintendo Entertainment System นี่นะครับ เครื่อง Famicom นะ สมัยก่อนเราเรียกกันเครื่อง Famicom ใช่ไหม ก็มีอะไรให้เล่นมากมายนะ โอ้โห เยอะมากเหมือนกันนะครับ ก็เหมือนอารมณ์แบบทวินหาอดีตได้นะครับ นี่เต็มไปหมดเลยนะ นี่ทวินบีก็มีนะ ว้าว ใครไปเล่นที่ร้านตอนเป็นเด็กบ่อยๆนะครับ เหมือนกันนะ ลุงแมวก็ไปเล่นตอนเป็นเด็กนะนะ เชื่อว่าหลายคนก็คงไปนั่งเล่นนะครับ นี่ที่ร้านเกม ยังรู้สึกว่าเล่นมันไม่เต็มที่เลยตอนเราเป็นเด็กอะลุงแมวก็ไม่มีเครื่อง ไม่ได้มีเครื่องนี้ที่บ้านนะ เฮ้ย Harvest Moon Harvest Moon อ้าว พระเจ้าช่วยกล้วยทอด Harvest Moon ก็มี โอ้โห Harvest Moon แล้วทำไมเราจะต้องซื้อ Harvest Moon ใหม่มา เมื่อมี Harvest Moon เก่าแล้ว <laughs> เห็นไหม อือหือ นี่จริงๆเล่นออนไลน์ได้ด้วยนะเนี่ย Game Boy Color Alone in the Dark โอ้โห มากมายมหาศาลน่ะ เหมือนเป็นห้องสมุดเกมเล็กๆเนอะ Animal Crossing ใช่ไหม เขาก็จะมีแถมคอนเทนต์พิเศษให้นะครับ Mario Kart ก็จะแถมคอนเทนต์พิเศษให้นะครับ Xenoblade สอง นะ ถ้าลุงมาจำไม่ผิดนะครับ ก็จะมีคอนเทนต์พิเศษให้ด้วย เอ่อ ลุงมายังไม่ได้ซื้อ Xenoblade สอง นะ เคยซื้อมาครั้งหนึ่งแล้ว แต่อยู่บนอีก account หนึ่งนะครับ แล้วมันก็หายไปแล้วเศร้าไปเลยนะ แต่ว่าเนี่ย นี่ไง Golden Eye นะฮะ โอ้โห เยอะมาก เยอะมากนะ เอาจริงๆ แค่นี้ก็ไม่หวัดไม่ไหวแล้วนะครับ ถ้าเราเป็นเด็กสมัยก่อนเราไปบ้านเพื่อนใช่ไหม เราก็ไปนั่งเล่นกันแค่นี้ก็ฟินแล้วนะฮะ แนะนำนะครับ ลองคิดดูว่าสมมตินะ ใครอยากซื้อ Nintendo Switch ใช่ไหม ซื้อแค่นี้นะ ซื้อเครื่อง สมมติคุณอยากเริ่มต้นนะ ซื้อ Switch Lite นะครับ เป็นสมาชิกเนาะ Nintendo Switch ออนไลน์แบบ Expansion น่ะ ก็จะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เครื่องนี้แล้วนะครับผม พันห้าถึงพันแปดใช่ไหม อือหือ สวยงามตามท้องเรื่อง อือหือ นี่ อือหือ มังกรและคนอยู่ร่วมกันนะครับ ซึ่งเนี่ยดูสิ พอแบบว่าสมัยก่อนเนาะจอมันก็ไม่ได้ใหญ่ใช่ไหมเกมบอยแล้วก็ พิกเซลมันก็ไม่ได้อะไรมากเนี่ยมันทำให้จริงๆเล่นบนเนี้ยมันได้อยู่แล้วนะ เห็นไหม แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ มันก็แตกแล้วนะในอีกแง่นึงนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ต้องการแบบจอใหญ่กว่านี้นะครับ แค่นี้ก็ได้เพราะตัวหนังสืออะไรก็ได้หมดเลยนะนี่ได้ความเจ๋งของมันคืออะไรรู้ว่า สมมุติว่าเนี่ยเอ่อ create suspend point นะ ก็คือ save เนาะเนี่ย save ตรงไหนก็ได้นะครับ เรียบร้อย แค่นี้เองเราก็สามารถไปทำอย่างอื่นได้ สมมติว่าเล่นเปิดมาเพื่อเล่นแค่นี้แต่จริงๆปิดอย่างนี้ก็ได้นะเนี่ยอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่สะดวกนะครับ แต่ถ้าอยากจะ save ก็ save ได้ ซึ่งเครื่องสมัยก่อนมัน save ไม่ได้ อืม ก็อันนี้มาเปิดดูกันสนุกสนุกนะครับ แล้วก็แก้คิดถึงนะ พอดีไม่ได้เปิดเครื่องนี้นานแล้วนะครับ ก็เลยเอามาเปิดแล้วก็เอามาคุยกันด้วยนะ จะสมัครตัว Nintendo Switch Online โอเคลุงแมวขอลาแล้วนะครับ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับ มีความสุขวันศุกร์นะ เจอกันใหม่ในถัดไป สวัสดีครับผม